50 เมตร
ค่ะประมาณ 50 เมตร มีถ้ำหลวงปู่แดงด้วยค่ะ
ถ้ำอะไรนะครับ
มีถ้ำหลวงปู่แดงค่ะ
มาเร็ว มานี่เร็ว
ตรงนี้มีธูปเทียนชุดละ20
เร็ว
บาท
อ๋อ
อ๋อครับครับ
มาเร็ว
แบงค์ที่นี่ที่ไหนครับ
ร้านน้ำหมักน้ำหอมนะคะของฝาก
อ่าวตะเป็ดครับ
อ่าวตะเล็ดค่ะ
อ๋อตะเด็ดครับไม่ใช่ตะเป็ดนะครับ
เอาแต่ มาเร็วเหนือวิ่ง เหนือวิ่ง
เนี่ยต้นเลยเนี่ย
เบี้ยแบงค์
ต้นโกงกลางเนี่ยป่ะมันจะมีรากอยู่เกาะ
ชื่อพ่อกู
มาเร็ว
ใช่ไหม
ฮะ
รากมันจะเป็นในนี่เนี่ย
แล้วก็ปลูกป่ากงกลางอะนะ ปลูกช่วยอะไร
มันยึด หน้าดินยึดไอ้นี่เนี่ยเพราะมันมี
นี่ไงอ่าวตะเล็ดไอ้แบงค์อ่าวเป็ดอะไรเรา
อ๋อ อ่าวตาเหล็ก
เหนือมา
อ้าว อ้าว
เหนือมาเร็ว
ยายแค่เก่งไปอยู่คนเดียว
ยายอยู่คนเดียวด้วย
เอออยู่คนเดียวที่
อ๋อน้ำมันจะขึ้นกันนี่เลยเนี่ย
เนี่ยถ้ำป่ะ
มาได้เหนือมาค่ะมา
ที่เราเป็นบังกาอะไรป่ะอย่างนี้ป่ะ นั่นน่ะใช่ป่ะหรือรูถ้ำป่ะ
อ๋อน้ำมันจะขึ้นนี่เลย
ใช่เหรอ
ปลาตีนเต็มเลยนะ
เนี่ย รอยเนี่ยเห็นป่ะ
เออว่ะ
รอยเนี่ย
ปลาตีนเต็มเลยเขาเรียกว่ารถเข้าไงเผื่อน้ำมา
ไหนป้าตีน
นี่น่ะ
ไปดูปลาตีนแล้วเหนือ
ไหนเหนือเร็ว
เหนือไปดูปลาตีนแล้ว เอาแล้ว
รอยน้ำเนี่ยนี่ดูเห็นป่ะ
เออขึ้นจริงนะเนี่ยป๋า
ใช่เนี่ยนะเนี่ยเราถ้ำ
ผมก็บอกแล้วมันขึ้นมา เอ้ยแบงค์มีปลาตีนจริงมั้ยเนี่ย
นี่
ให้หลานดูหน่อยจับให้หลานดูหน่อยเด
ทำดีๆเดี๋ยวล้ม
โอ้โหนี่เดินไม่ต้อง
จับมือด้วยเดี๋ยวล้ม
เหยียบน้ำเลยเนี่ย
เดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้มไป ไหนจับมือก่อน จับมือเดี๋ยวล้ม
โอ้ยสูบน้ำมันขึ้นไปได้เลยเนี่ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
ลอยน้ำอ่ะ
ตัวอะไรวะ
ฮะ
โหน้ำสูงขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ลอยเนี่ย
ไม่ใช่สูงขนาดนี้ห้องน้ำอยู่โอ้โหไปแล้วดิ โอ้ยต้นมะพร้าวยังอยู่ได้เลย
ช่วยบริจาคค่าน้ำ5 บาท
ถ้าเข้าห้องน้ำไง
เฮ้ยน้ำขึ้นมาบนนี้จริงๆอะเนี่ย
จริงๆน้ำใสมากเลย
เขาถึงทำสะพานไว้เหรอ
ใช่ขนาดสภาพ
โหดูไอ้นี่ดิดูรากต้นไม้มันดิป้า
มันโดนเซาะ
แล้วมันจะโค่นไหมเนี่ย
จากวัน
อีก100 ปีเหรอ อีก100 ปีเรามาอีกทีอาจจะไม่เห็น3ต้นนี้ก็ได้เนี่ยแบงค์
เออเสาไฟฟ้ายังอยู่เลย
มะพร้าวมันเก่งเลย
เขาอุ้มไหม
นี่เสาไฟฟ้ายังเข้ามา
มาเขาอุ้มดีกว่ามา
ฝังเอง
ถือไหวเหรอ
ไหวดิ มา
มา
ปาอุ้มป่ะ ขี่คอไหม ขี่คอป่ะ ไม่ขี่
โอ้นี่ไงต้นมะพร้าวน้องเหนือ อุ้ยเขาอยู่ได้ยังไงอะต้นมะพร้าวอะแปลกมากเลยดูดิ ดูดิ โหนี่ต้นโกงกาง เขาต้องเป็นน้ำก่อยแน่เลยเนาะ
น้องก้อย
เพราะว่าต้นโกงกางอยู่ได้อะ
ใช่ ไม่ถอดไม่ถอด
แดดร้อนลูก ว้าว ว้าว
แล้วไปไงวะ อันไหนคือสะพานไม้
นี่
เออเขามาทำไปทำไม
ศูนย์การเรียนรู้ป่าชายเลน
มันเป็นศูนย์การเรียนรู้ป่าชายเลนได้ไงแม่
ไปปะ ไปปะ
ท่าเรือชุมชนบ้าน
แล้วขึ้นรถจะไม่เปียกกับรองเท้าเนี่ย
อ๋อ
แบงค์น้ำเค็มหรือน้ำก่อย
ไม่รู้อ่ะพี่
เค็มอยู่แล้วล่ะ
ชิมดิ
น่าจะเค็มว่ะ
ทะเลเหรอ เอ้ย
เป็นไงคะรสชาติน้ำ
ปิดปีเลย
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบปะเหนือ
เดี๋ยวใส่รองเท้าลงไป
ทำไม
อ้าว
อ้าวก็จะเปียกขึ้นรถอีก
ก็ต้องไปล้างเท้า
ก็เดี๋ยวต้องไปล้างเท้าอยู่ดีตรงนู้น
ไป เฮ้ยแต่วิวตรงนู้นดีว่านมาเร็ว
มาแม่ เดี๋ยวต้องไปล้างเท้าตรง
อยู่เฉยๆ
ห้องน้ำอ่ะ
5 บาท
5 บาท
อยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉยๆก่อนต่อไปก่อน
เดี๋ยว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 รอด้วยนะพี่เอก
ไหน
ปลาตีนเปล่า
ตรงนู้นน่ะลูกเห็นป่ะ
มาเร็วโอ้ยมาเร็ว
เห็นป่ะเห็นมันดูดิ ใช่ไหมเดินเกาะเลยป่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ
อ่าใช่ปลาตีน
ไม่ได้
เออ
อะไร
มัน
ตัวเล็กๆปลาตีน
ปลาอะไร ไหนไหนให้น้องเหนือดูหน่อย
นี่ไงมองนู่นน่ะรากไม้ตัวเล็กเท่านิ้วชี้เอง
ตัวเล็กมากเลยนั่นน่ะ นั่นน่ะ
ไหน
มันยิ่งจกเลย
เหมือนจิ้งจก
มันเกาะล่างมัน
ไหนปลา
น้ำขึ้น
อ๋อ
นั่นน่ะมันอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันเกมวิ่งเลยไม่ใช่
แม่มาทางนี้
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงลูกไปถึงสะพานเดี๋ยวปลาให้วิ่งเลย
ไม่ได้นี่หนูเดินเองไม่ได้ลูกหนูบ๊อบเลย
ดีนะที่วันนี้ไม่ได้ใส่ผ้าใบอะแบงค์
แม่ขึ้นทางนี้นี่แม่ขึ้นนี่นี่เหยียบก้าว
นะตรงนั้นคืออะไรอะ
น่าจะทางเดิน
โหน้ำเค็มนี่หว่าแบบกัดยิบยิบยิบเลยป่ะ บวกกับที่เจอปลาตอดเมื่อกี้ด้วย
นักท่องเที่ยวคนที่หนึ่งค่ะ
ปลาตัวไม่ใหญ่ปลาตีนเมื่อกี้เนี่ยตัวกระจ้อยเดียว
ใช่
แต่มันเร็วมากเลยนะวิ่ง
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
สูงก้าวสูงจัด
ยิ้มหวานดิ
อ่ะไปวิ่งไปหากระแปงไป
ไป
ไม่ตกหรอกมั้ง
ถ่ายรูปกันหน่อย
ไม่ตกหรอก
ไป ไปถ่ายเซลฟี่ตรงนู้นดีกว่าดูดีไป ไปเซลฟี่ตรงนู้นเลย
วิ่งไม่ตกหรอกสักพักบวบ
ระวังนะถ่าย
น้ำขุ่นด้วย
บ้านสำเร็จ
โอ้มีเห็นมีเลย
ท่าเรือชุมชนบ้าน
คืออะไรป้าอ่าน
สำเร็จ
ป้าต้องอ่านออกเสียงด้วยป้าจะเป็นไกด์อ่ะ
อะไรวะ ท่าเรือชุมชนบ้านสำเร็จ
ท่าเรือ
อ่ะ
หมู่6ตำบล
ตำบลท้องเนียน
ท้องเนียน
อำเภอขนอมจังหวัดอะไร
ขนอม
จังหวัดนักศึกษา
<laughs> จังหวัด นาซะ
โห
โอ้วิวสวยมากเลยนะครับ
เออวิวสวยมากเลย
ระวังสะดุดไม้ไม่เรียบกันนะ
โหวิวดีมากเลยอ่ะ
ถ่ายรูปแล้วอย่างนี้
วิวดีมากเลยป๋าเฮ้ยนี่มันเชือกขนาดเดียวกับที่แม่ใช้เลยเนี่ยป๋า
เหรอ
ครับ
โอ้น้ำ เกาะที่ขัดนะ
แสดงว่าเรามาตอนน้ำขึ้นนะพี่
เออ
แสบตรงที่ปลาตอดเยอะๆเลยนะ
ไม่งั้นเขาคงไม่ทำสะพานหรอกแม่ผมว่านะ โหสวยจัด
โอ้นู่นเขาวางต้องวางอะไรสักอย่างนะนู่นนั้นน่ะ
น้ำลึกไง
ไม่ต้องเป็นแบบกระชังปลาหรือเปล่า
ลูกอ้วน อ๋ออย่างนั้นเลยนะ
ใช่ ปูเปล่าปูม้าอะไรอย่างงี้เปล่า
หอย
เอาเหรอ
หอยนางรม
เหรอ
นั่นอะไรเอกนุ่น
ไหนครับ ปากเขื่อนกันดินพังป่ะแม่ ไอ้ที่เป็นสาวๆป่ะ
อ่า
ปากเขื่อนกันดินพังอ่ะ
แล้วนี่มันเป็นของที่ของรัฐบาลหรือของอะไร
น่าจะรัฐบาลแหละแบบรัฐบาลท้องถิ่นพวกอบต เอางบมาทำอะไรอย่างเงี้ยแม่
ไม่สงสัยที่เขามาทำเพื่อว่าเป็นอะไรเป็นการ ศึกษาเหรอ
น่าจะใช่นะแม่
อีกทางหน้า
แล้วไม่มีใครอยู่เลยเหรอ
ไม่มี
จะลงเรือซะหน่อย
เดี๋ยวไปลงเลยของเขา
มันมีคนอยู่ไหมใช่ไหมเนี่ย
ฮะ
ตรงนั้นมีคนอยู่
ถ่ายรูปกันเร็ว
เหมือนแพ
เนี่ย
ไม่ได้นะน้ำ
น้ำเหนือมาถ่ายรูปมา
เออ
มีชายหาดด้วยเลย
น้ำเหนือ